ครับพี่น้องครับพามาอัปเดตนะครับงัวเป็นโรคลัมปีสกินนะครับตอนนี้อยู่ที่ระยะเวลา สิบสี่ วันนะครับ แผลเริ่มมีการบวมขึ้นมานะครับ นี่ครับน้ำวัวก็จะมีน้ำตาไหลนะครับ อ่าน้ำตาไหลแล้วก็ซึมนะครับ เริ่มป่วยนะครับวัวที่ฟาร์มนะครับโรคลัมปีสกิน ตุ่มที่มีลักษณะนูนขึ้นนะครับ อ่าก็เริ่มแตกแล้วนะครับ แตกแล้วก็มีหนองไหลนะครับนี่ครับ นี่ครับเต็มทั่วตัวเลยนะครับ เห็นไหมครับ วัวก็จะกินอาหารไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็พยายามให้หญ้าเนเปียหญ้าอ่อนๆที่ที่สามารถเคี้ยวได้ นะครับ นี่ครับอาการเริ่มหนักมากนะครับก็คือ ฉีดยา นะครับที่ให้ก็คือยาแก้ไข้ นะครับยาป้องกันการติดเชื้อนะครับ และที่สำคัญก็คือต้องเฝ้าดูระยะอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อแทรกซ้อนนะครับ เพราะว่า วัวที่มีการรับเชื้อลัมปีสกินนะครับซึ่งเป็นเชื้อไวรัสนะครับ ไม่มียารักษานะครับรักษาได้ก็คือ รักษาตามอาการของโรค นะครับ ไข้ก็คือฉีดยาลดไข้นะครับเนี่ยครับก็จะมีตุ่มเต็มทั่วร่างกายนะครับน่าสงสารมากนะครับ มีอาการซึมนะครับ เป็นไข้นะครับ กินอาหารได้น้อยนะครับ เราตอนนี้ก็คือเริ่มผอมลงแล้วนะครับนี่ครับ ตุ่มลักษณะนูน สองถึงสาม เซนติเมตรทั่วร่างกายนะครับ เนี่ยครับแล้วก็มี ตุ่มที่แตกเป็นบางส่วนนะครับ ก็โชคยังดีนะครับยังกินอาหารได้นะครับ ก็มีการให้ยาแก้ไข้ยาป้องกันการติดเชื้อ แล้วก็ให้วิตามินนะครับเพื่อให้ เขาแข็งแรงนะครับ เป็นโรคอุบัติใหม่นะครับที่ ไม่มียารักษานะครับรักษาตามอาการนะครับปัจจุบันก็คือ มีวัคซีนเข้ามาแล้วนะครับแต่ยังไม่เพียงพอนะครับวัวที่เจ็บป่วยแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ฉีดวัคซีน ป้องกันโรคลัมปีสกินนะครับในวัวในโค วัวกระบือนะครับนี่ครับ อาการหลัง สิบสี่ วันนะครับหลังจากที่มีการรับเชื้อไว้ประมาณ สิบสี่ วันนะครับเชื้อก็จะมีการ ตุ่มใหญ่นะครับเกิดขึ้นบนทั่วร่างกายไม่ว่าจะเป็นขาลำตัวหางคอหัวนะครับ ที่สำคัญก็คือ จะต้องดูแลอย่าให้เชื้อเนี่ยครับลงปอดนะครับ เนี่ยครับวัวก็ยังยังกินหญ้าได้อยู่นะครับพี่น้อง ก็วันนี้ติดตามดูอาการอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ทุกเช็คทุกวันนะครับ พาหะนำเชื้อโรคนะครับ ที่มากัดก็คือเป็นตัวเหลือบนะครับ ไม่ว่าตัวเหลือบนะครับ แมลงที่สามารถดูดเลือดได้ก็จะมีตัวเหลือบยุงนะครับ อ่า พวกนี้มาดูดเลือดแล้วก็นำเชื้อลัมปีสกินมานะครับ เห็บเหานะครับ พวกนี้นะครับ ก็ทำให้วัวเป็นโรคนะครับ นี่ครับก็คือตอนนี้ก็คือเป็นระบาดทั่วอำเภอนะครับ ทั่วจังหวัดแล้วนะครับ เป็นทุกคอกเลยนะครับ พี่น้อง ป้องกัน การเกิดโรคพาหะนะครับ ตอนนี้ก็ได้แจ้งปศุสัตว์ไปแล้วนะครับ ปศุสัตว์อำเภอนะครับ ถ้าพี่น้องเป็นก็คือแจ้งปศุสัตว์อำเภอด้วยนะครับ นี่ อัปเดตสถานการณ์ติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ เป็นโรคอุบัติใหม่นะครับ นี่ครับก็การติดเชื้อนำเชื้อโรคจากฟาร์มหนึ่งไปอีกฟาร์มหนึ่งโดยแมลงนะครับ เป็นพาหะ นอกจากนั้นก็จะมีพวกสารคัดหลั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แผลที่ตกสะเก็ดนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็จะมีเชื้อไวรัสหลุดออกมาตามแผลที่ตกสะเก็ดนะครับ ก็จะสามารถเป็นพาหะได้ ไม่ว่าจะเป็น สารคัดหลั่งอื่นๆ อย่างเช่นน้ำตา น้ำมูก น้ำลายนะครับ หรือน้ำปัสสาวะ หรืออุจจาระ ซึ่งก็จะมีเชื้อ ไวรัสตัวนี้หลุดออกมาด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นพาหะ ในการก่อให้เกิดโรคได้นะครับ เป็นตัว นี่ครับ อาการเป็นแผลหลุมนะครับ สิ่งสำคัญก็คือตอนนี้เราคัด เอาแม่พันธุ์กับลูกมันมีลูกนะครับ ออกจาก แม่นะครับ แต่ลูกยังไม่เป็นนะครับ ก็คือไม่ให้ลูกเข้ามาดูดนมนะครับ เอาลูกออกจากแม่ก็คือถ้าวัวเป็นเนี่ยคือต้องคัดวัวที่เป็นออกไว้ต่างหากนะครับ ไม่ไว้กับคอกอื่น ตอนนี้ก็คัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไม่เคลื่อนย้ายสัตว์นะครับ นี่คืออาการอย่างใกล้ชิดนะครับ เป็นข้อของผมเองนะครับ วันนี้อัปเดตสถานการณ์ นะครับ ก็ ซึมๆนะครับ มีน้ำตานะครับ ก็โชคดีที่ยังกินอาหารได้นะครับ ก็ฉีดวิตามินให้ เป็นภูมิคุ้มกันนะครับ อันนี้คือวัวเป็นโรคลัมปีสกินนะครับ สิบสี่ วันนะครับ เชื้อเริ่มแตกนะครับ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ